สายฉีดชำระแบบใหม่ท่านผู้ชมมาดูกันตะกร้านี้ราคาไม่แพงนะครับ เปลี่ยนจากสายเดิมๆของเราอันนี้ที่บ้านผมเนี่ยใช้มานานละ พอเป็นสายเดิมเนี่ยเขาจะเป็นว่าราดไปกับพื้นแล้วก็เกิดสนิมเกิดตะกรันได้ง่าย พอเปลี่ยนมาใช้แบบนี้ปุ๊บสบายเลยท่านผู้ชม แล้วก็น้ำก็แรงอยู่นะโอ้โหน้ำแรงอยู่ท่านผู้ชมเยี่ยมมากเลยครับ ในราคาที่ไม่แพงเราสามารถซื้อเฉพาะสายไปเปลี่ยนก็ได้ หรือว่าจะซื้อไปทั้งเซตเลยก็ได้นะครับผมใช้งานได้ดีมาก ตัวหัวของเขาเนี่ยเป็นสแตนเลสนะที่มีความแข็งแรง ถ้าซื้อไปทั้งเซตทั้งตัวหัวตัวที่พักตัวสายเนี่ยก็อยู่ที่ราคาประมาณร้อยกว่าบาทเองครับผมหรือจะซื้อเฉพาะสายก็ได้นะครับ กดซื้อกดสั่งก็ได้ท่านผู้ชม ราคาไม่แพงขายดีด้วยครับสำหรับสายฉีดชำระนะครับ สายฉีดชำระแบบสปริง แล้วก็หัวฉีดที่เป็นสแตนเลสกดซื้อกดสั่งกันได้มีให้เลือกแบบสีดำกับสีเงินนะครับผมสีดำกับสีเงิน อันนี้เป็นแบบสีดำนะครับผมกดซื้อกันได้เลย ราคาไม่แพงใช้ดีจึงบอกต่อกับคุณใหม่สงกรานต์ครับ เยี่ยมเลย